เชื่อหรือไม่ครับว่าเก้าอี้โซฟาอาร์มแชร์และสตูทั้งหมดนี่เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอาละครับเดี๋ยวจะมีแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะพามาให้ดูเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยยกช่วยยกเข้ามาให้ผมนะครับอันนี้จะเป็นโซฟาอาร์มแชร์นะครับแบบปรับนอนได้นี่ดูสภาพยังดีนะครับอันนี้จะเป็นหนังกลับนะครับเพื่อนๆสวยๆเลยตำหนิน้อยมากตรงนี้เขาจะเป็นที่ดึงนะครับเพื่อนๆนี่เราดึงได้เลยนี่นะครับนี่เราเอนได้ด้วยนี่นอนได้เลยครับสบายๆใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆตัวนี้จะออกโมเดิร์น luxury หน่อยๆนะครับนี่ตัวนี้เนี่ยครับเป็นปักลายนะเพื่อนๆสวยมากๆเลยเนี่ยดูหมอนเขาลายหมอนเขาไม่มีขนไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวขาเป็นโครงไม้นะครับเห็นนะครับใหญ่มากๆเลยนี่หมอนเขาอิงหลับสบายมากจะเอาไว้นั่งจิบกาแฟนั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้พลาดไม่ได้ตัวนี้เลยครับตัวนี้จะเป็นอาร์มแชร์เบาะผ้านะครับเป็นสไตล์มินิมอลนะครับโครงไม้นะครับเพื่อนๆข้างๆตรงนี้ครับจะเป็นไม้ไผ่สานดีไซน์เก๋มากๆเลยเนี่ยผมนั่งให้ดูผมนั่งขัดสมาธิเลยใหญ่มากๆเลยตัวนี้สวยๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวนี้นะครับเพื่อนๆเขาเป็นโครงไม้นะตรงนี้เขาก็เป็นเบาะผ้านะเพื่อนๆตัวนี้ก็ใหญ่นั่งสบายดีไซน์เก๋เอาไปตกแต่งกับบ้านได้หลากหลายสไตล์นะครับเพื่อนๆเก้าอี้ตัวนี้แต่งานมินิมอลอย่างเงี้ยเรายังมีอีกเยอะเลยนะติดตามกันได้เลยถ้าอยากรู้ลิงก์ใต้คอมเมนต์โอเคสวยนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆตรงนี้เขาเป็นหนังนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขาเป็นหนังทั้งหมดเลยนะตัวรองรับโครงเนี่ยเขาเป็นหนังเนี่ยสวยเลยดีไซน์ดีเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้แข็งแรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยนั่งสบายครับเบาะเขายังไม่ยุบไม่ยวบเลยเลยนะเบาะเขายังดีอยู่เลยครับโครงไม้แข็งแรงมีร่องรอยตามการใช้งานปกติไปไปดูรายการต่อไปกันเลยส่วนคู่นี้ครับเพื่อนๆสามารถเอาไปตกแต่งได้ทั้งโมเดิร์นนะครับเพื่อนๆและ ลักชูรี่ นะเบาะเขายังดีนะครับยังไม่ยุบไม่ยวบเลยเนี่ยเนี่ยขาเขาเป็นสแตนเลสนะครับเพื่อนๆหา coffee table สักตัวหนึ่งเข้าเซ็ตสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆส่วนคู่นี้นะครับเป็นไม้นะครับเพื่อนๆยังสวยอยู่เลยน้ำหนักไม่มากนะครับสามารถเคลื่อนย้ายและตกแต่งได้ง่ายเพื่อนๆจะเอาไปตกแต่งสไตล์มินิมอลหรือจะเข้ากับสไตล์ไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆเก้าอี้แบบนี้ต่อไปตัวนี้เลยครับเพื่อนๆเห็นสไตล์แบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้เป็นมีแบรนด์นะครับเพื่อนๆแบรนด์ปอโต้นะครับนี่ดีไซน์เก๋นะครับนั่งสบายเป็นอาร์มแชร์แบบนั่งแบบสบายๆนะครับเพื่อนๆแบบนั่งดูหนังฟังเพลงเอาไว้ใช้ในมุมโปรดของเพื่อนๆได้ดีเลยนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับเป็นอาร์มแชร์แบบมินิมอลนะครับเพื่อนๆยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ยไม่ยุบไม่ยวบนะอาร์มแชร์สองตัวนี้เอาไปตกแต่งในมุมโปรดของเพื่อนๆได้ดีเลยครับใครจะเชื่อล่ะครับว่าก็เปิดเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนี่ครับรายการต่อไปวินเทจสุดๆจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำขนาดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆใหญ่แค่ไหนดูนะครับเพื่อนๆตัวนี้นี่ผมนอนได้เลยอะตัวเนี้ยเราก็ยังมีเก้าอี้บาร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงโมเดิร์นสุดๆครับสีสันฉูดฉาดสวยมากๆเลยเพื่อนๆตำหนิน้อยมากโครงขาเขาเป็นไม้นะครับนี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสูงเลยขาไม่ถึงแต่ว่าสูงอยู่ของเขายังดีนะครับเพื่อนๆสวยๆโมเดิร์นแบบนี้สีสันฉูดฉาดขนาดนี้เปิดเพียงห้าร้อยบาทเช่นกันส่วนตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้บาร์นะครับเป็นสไตล์วินเทจนะเพื่อนๆนี่สวยๆเลยตรงนี้เขาเป็นเหล็กนะครับเป็นเบาะหนังสีดำทำเป็นตะแกรงนี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยครับเพื่อนๆงานวินเทจมันก็จะต้องออกแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกเก๋ๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่สไตล์วินเทจ loft เอาไปตกแต่งได้หมดเลยครับที่นี่เปิดห้าร้อยเช่นกันถูกมากๆเพื่อนๆลองเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอาร์มแชร์เบาะผ้านะครับเป็นสีเลือดหมูนะครับเนี่ยเบาะเขายังไม่ยุบไม่ยวบเอาไปตกแต่งได้หลากหลายสไตล์นะครับเพื่อนๆในราคาเปิดเพียงห้าร้อยบาทเช่นกันส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสตูนะครับขนาดกว้างสวยๆแบบนี้โมเดิร์นโมเดิร์นแบบนี้แข็งแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสตูอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับของเขายังดีอยู่นะเพื่อนๆใหญ่นะครับและแข็งแรงด้วยนี่ดูเก้าอี้โซฟาอาร์มแชร์ที่เพื่อนๆเห็นไปเป็นเพียงสินค้าบางส่วนนะครับ หากเพื่อนๆอยากดูสินค้านอกเหนือจากนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้ครับ
ใครที่สนใจ
อยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ สามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย